สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่buraphaกอล์ฟวันนี้เป็นวันที่ เพื่อนๆจากฮ่องกงนะครับ Pro hacker นะครับ ซึ่งมาที่buraphaทุกปี ทุกคนที่จะตีกอล์ฟวันนี้ก็ต้องแต่งชุดแฟนซีครับ ซึ่งเป็นทั้งหมอเป็นทั้งซูเปอร์แมน Look at this guy ครับหล่อมากเลยครับ very handsome <laughs> เป็นหมอจริงด้วยนะฮะหมอจริง ครับอ่ะลองดูด้านข้างผมนะครับ โอ้โห เห็นไหมฮะ rock star สีสันสุดยอดเลยครับ ครับ ทุกปีครับ พวกนี้เขาจะก็มาเยี่ยมเมืองไทยนะครับ แล้วก็มาออกรอบ แต่ชุดที่เขาใส่สุดยอดเลยครับ
By the end of the day, mate, and we'll spoil your game.
ชุดพวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ใครอยากจะเลียนแบบไปใช้ได้ก็ดีนะครับ ผมไม่คิดว่ารายการแข่งขันชลบุรีพัทยากอล์ฟเฟสติวัลน่าจะมีรายการอย่างนี้บ้างนะครับ สร้างสีสันให้กับซึ่งกันและกันนะฮะ อย่างน้อยๆก็ปีหนึ่งเราแต่งตัวอะไรที่มันย้อนยุคย้อนอดีต ใครอยากเป็นอะไรก็ใส่เข้ามาเลยครับ ดูสิครับคนนี้พกอาวุธมาด้วยครับในสนามกอล์ฟ โอ้ยยังไม่ทันเล่นเลยครับล่อเบียร์แต่เช้าเลย